ต่อเนื่องกันที่เรื่องของดีพร้อมกันบ้างค่ะ ดีพร้อมค่ะ ลุยลงพื้นที่จังหวัดชลบุรี เยี่ยมชมพัฒนาการผู้ประกอบการอัจฉริยะ ผลสำเร็จต้นแบบตามแนวทางการสนับสนุนผู้ประกอบการไทยค่ะ นายใบน้อยสุวรรณชาตรี อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม หรือว่าดีพร้อม และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดชลบุรี ลงพื้นที่เยี่ยมชมผู้ประกอบการอัจฉริยะในพื้นที่ค่ะโดยในช่วงเช้าได้เยี่ยมชมบริษัทไคฮัสึไคเซนเอนจิเนียริ่งจำกัดชลบุรี เป็นบริษัทผู้ให้บริการผลิตชิ้นส่วนอุตสาหกรรม เครื่องจักรกลการเกษตร เก้าอี้เครื่องบิน ซึ่งหลังจากที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ ได้รับความรู้ในการเขียนโมเดลธุรกิจ เรียนรู้เรื่องระบบการบริหารคุณภาพในบริษัท แนวทางพัฒนาบุคลากรที่รับนักศึกษาฝึกงาน และคัดเลือกบรรจุเป็นพนักงาน พร้อมทั้งการเข้าถึงแหล่งเงินทุนอย่างธนาคารพัฒนาวิสาหกิจ ขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยค่ะ จึงได้เงินทุนมาวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์และซื้อเครื่องจักรที่ทันสมัย โดยตั้งเป้าในอนาคตจะเป็นบริษัทที่ตอบโจทย์ลูกค้าในทุกอุตสาหกรรมค่ะ
จากนั้นในช่วงบ่ายนะคะได้เยี่ยมชมบริษัทมาเธอร์ฟู้ดประเทศไทยจำกัดจังหวัดชลบุรี เป็นโรงงานผลิตสินค้าประเภทอาหารแช่แข็ง อาหารพร้อมทาน อาหารพร้อมปรุง น้ำจิ้ม น้ำซอส น้ำแกงเป็นต้นค่ะ ซึ่งหลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการดีพร้อม Capital Market กับทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ก็ได้มีการรับการพัฒนาแล้วก็วางแผนระบบแฟรนไชส์มากกว่า ห้าสิบ บริษัท แล้วก็ได้มีการขยายแฟรนไชส์แล้วก็ขยายการตลาดได้มากขึ้นด้วยนะคะ อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะได้กล่าวว่านายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และนายณัฐพลรังสิตพลปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ได้มีความห่วงใยกับกลุ่มผู้ประกอบการนะคะ พร้อมกับเครือข่ายของกระทรวงอุตสาหกรรม จึงได้มีการสั่งการให้ลงพื้นที่ในจังหวัดชลบุรี เยี่ยมชมการดำเนินการแล้วก็ผลสำเร็จจากที่ผู้ประกอบการได้เข้ารับการอบรม และคำแนะนำของกระทรวง ซึ่งก็พบว่าผู้ประกอบการเองก็มีพัฒนาการที่ดี อีกทั้งนะคะยังมีในส่วนของการที่ช่วยเหลือสังคม อย่างเช่นการสนับสนุนการทำงานของคนในพื้นที่ การเปิดโอกาสให้เยาวชนที่สนใจ ได้ฝึกงานแล้วก็ต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคต ซึ่งส่วนนี้เองนะคะก็นับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้ประกอบการรายอื่นๆด้วยค่ะ